แผนงานเพิ่มประสิทธิภาพงานข่าวกรอง และบูรณาการฐานข้อมูลความมั่นคง พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นแผนงานที่มีกอรมน และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานเจ้าภาพ ซึ่งมีการดำเนินงานรวบรวมและบูรณาการข่าวสารสำคัญที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผลิตข่าวกรองสนับสนุนภารกิจหน่วยงานในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพิสูจน์ทราบความเคลื่อนไหวเป้าหมายทั้งทางตรงและทางอ้อม และได้ดำเนินการภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัย และเฝ้าระวัง ตรวจสอบ พิสูจน์ทราบ ยับยั้ง และสกัดกั้นการเตรียมการก่อเหตุรุนแรง และป้องกันการแทรกซึมในกลไกที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรผู้ปฏิบัติในงานด้านการข่าว ให้สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมาย ปรับปรุงระบบและแนวทางการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล มีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ส่งเสริมคุณภาพงานข่าว ดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง แผนงานเพิ่มประสิทธิภาพงานข่าวกรอง และบูรณาการฐานข้อมูลความมั่นคง พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบไปด้วย สี่ โครงการ ได้แก่ หนึ่ง ข่าวกรองเชิงรุก สอง ต่อต้านข่าวกรองเชิงรุก สาม การพัฒนาประสิทธิภาพด้านการข่าว และ สี่ การบูรณาการฐานข้อมูลด้านความมั่นคงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยแผนงานเพิ่มประสิทธิภาพงานข่าวกรอง และบูรณาการฐานข้อมูลความมั่นคงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น มีเป้าหมายเพื่อผลิตข่าวกรองที่ตอบสนองความต้องการทุกกลยุทธ์ตามแผนบูรณาการ ซึ่งจะนำมาซึ่งการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนครับ